โอ้ยเพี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 ยว้ายเดี๋ยวนะ ว้ายเพียใต้ใบไม้พี่น้อง อุ๊บป่ะอุ้ยเพีย ดอกใหญ่ งามเลยพ่อเพีย พูนนะ โอ้มันได้จังซี่ เอาวางไว้นี่ก่อน ต่อค่ะพี่น้องค่ะ วราพรว่าสิพาย่างไปหาน้องๆ <laughs> โอ้พ่อเห็ดดอกงามเก็บก่อน จ้ะ จ้ะ นี่ค่ะนี่เลย จ้ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเพียมันดอกใหญ่ ตรงนี้ก็เจ้าคือ ห้อยคนมาเก็บแปลนอยู่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพีย ไปหาเขาได้บ่นี่ มันก้มเก็บอยู่นี่ เก็บต่อ ตรงนี้ขาสั้นไปนิดนึง นี่ ตรงนี้พี่น้องค่ะ ขามันสั้น เอา นี่ค่ะ นี่ไง ไม่หันอมน้ำหมดแล้ว นี่อย่างเงี้ยมันก็อมน้ำแล้วแต่ทุกคน เอาไม่ได้แล้วขามันดำ เอาดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ได้อยู่ นี่ค่ะ อุ้ย อึ๊บเดี๋ยวว่า นี่ค่ะ เอ้า อยู่ใต้ป่าเฟิร์นมืดตื้อๆเลยปะนี่ นี่ค่ะ ว่าล่ะ ทุกคน ดอกงามอยู่หม่องเป็นแปลน ถ้าอยู่ฮกหลาย วราพรก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งยาก เนาะ ทำใจ นี่ค่ะ เอา ไม่ติดหัว ไหนล่ะเพื่อนมัน ไปเก็บไป เก็บมาก็ได้เยอะ โอ้ย คนอยู่ใต้ก่อพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยววางไว้ก่อน หยิบบ่ได้ นี่ จุ่ม นี่ ตัดขาจ้า บริเวณนี้ก็มีหลายอยู่พี่น้องค่ะ ดอกงามๆ พู้นอยู่ทางโพนพู้นก็มี เดี๋ยวเก็บก่อน อึ๊บ เก็บวางไว้ก่อน อันนี้สงสัยมันจะได้ไหมเนี่ย ลุลี ลุลี ข้าวสาร อุ้ย เพีย จุ่มแต่ว่าขาสั้น นี่ค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้อ ตรงนี้กัน ค่อยๆ โอ้ย ฮอยเหยียบจนเปลี่ยนเลย เบิ่งจ้ะ โอ้ย พุ่นน่ะ จนว่ามันล้มพี่น้อง เดี๋ยวนะ เทียบพี่น้องค่ะ จนในนี้มันขาขาดเลยเนี่ย โอ้ย ดอกใหญ่จนหยิกเลยค่ะ โอ้ย เพีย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 ว้าย เดี๋ยวนะ ว้าย เพียใต้ใบไม้พี่น้อง อุปปะอุ้ยเพีย ดอกใหญ่ งามเลยค่ะเพีย พูนนะ มันได้จังซี่ เอาวางไว้นี่ก่อน เอาจุ่มนี่ โอ้พุ่นน่ะเหลียงงามตรงนี้ ถึงเนินค่ะ Hello อยู่โน่น ผู้หนึ่งได้ยินแต่เสียง <laughs> มุดป่าเฟิร์นได้ยินแต่เสียง นี่ค่ะ ไม่หลอกอยากได้ยินเสียงเฉยๆ กลุ่มนี้เป็นรุ่นดอกสั้นแต่ขา เดี๋ยวนะขายาว ไม่เอ พันเตี้ยแต่มันอยู่ตรงที่ ขึ้นงามๆอ่ะพี่น้อง มันก็ได้ขึ้นมางาม เหลือง เพียโอ้ย โอ้ยมีคนมาเก็บเลย ค่อยๆ ค่อยๆ เพราะงั้นมันสิมุนน่ะ พี่น้องค่ะมันเก็บ มันซ่อนอยู่นี่ ซ่อนอยู่ในหญ้าพี่น้อง ไปตรงนั้น ทุกคน สุดยอด ที่คนละพ่นยาวด้วยพี่น้องค่ะ เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องค่ะ ดอกนี้แห้ง <laughs> บ่ทันแล้ว คานขี้โกงมาได้เนี่ย นี่คูณดอก นี่ค่ะทุกคน ดอกโอ้เห็นว่า เอาไปถึงบ้านก็ เอาปล่อยให้มันคายน้ำก่อนค่ะพี่น้อง เพราะมันอมน้ำเยอะค่ะ ต่อค่ะพี่น้องค่ะ หัวมันหลุดก็คงเป็นเพราะว่า แมงมากัดมันหรือเปล่า มันก็อมน้ำด้วย มันก็อ่อนช้อยอรชร เอ้า ฟังกัน นี่ค่ะ หัวมันหลุดค่ะ ไปตัดขากลุ่มนั้น ขณะนี้เสียงน้องแขกบอกว่า มันมืด เขาบอกใครปิดไฟ <laughs> มันครึ้มอ่ะพี่น้อง บ่มีแดด ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขา เนี่ย เก็บมาแล้วก็มาตัดขาทุกคน ดอกก็งาม นี่ เอามือเด็ดเอาเลย พี่น้อง สองสาวยังพากันหมุนปลาเฟิ่นหยุดๆอยู่ <laughs> น้องค่ะ เนาะ วราพรก็สิจบคลิป นี่เนาะ เอาไว้เท่านี้ก่อน คลิปที่สองก็ของมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะ เพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวค่ะพี่น้อง มันยาวหลายก็ <coughs> บ่มีคนเบิ่งแต่ เนาะ แต่ก็ได้งามๆ เดี๋ยวขอตัดขาให้เสร็จก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ผิดหวังดอกมาเก็บเห็ด แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวคือต้องหมุนปลาเฟิ่นนั่นแหละ ช่วงนี้ก็ยังมีให้เก็บอยู่เห็ดกะ แต่เพียงแต่ว่ามื้อนี้พากันเปลี่ยนบรรยากาศมาเก็บเห็ดไอ้ดำขาเหลืองค่ะทุกคน เพราะก็มีบางเทื่อก็ไปเก็บเห็ดไอ้ <coughs> เห็ดตีนแกะมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่าก็มันยังมีให้เก็บอยู่เห็ดตีนแกะก็เลยพากันเก็บอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้หยุดค่ะพี่น้อง เพราะว่า มันอร่อยอะทุกคน คือ ทุกคนชอบกิน ทุกคนชอบเก็บที่พากันมาเนาะ แต่อันไปเจอเห็ดอันไหนที่มันกินได้ บ่มักกินกับบ่พากันเก็บเลยพี่น้อง <laughs> พวกวราพรก็คือปล่อยมันไว้ค่ะ ในคักอะ ใกล้จะ ได้ครึ่งกระตาแล้วเป็นกิโลกว่าๆแล้วนี่ เกือบ2 กิโลแล้วค่ะทุกคน เนาะขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ